สวัสดีครับเพื่อนๆทางยูทูบ แม่บ้านใช้ไปซื้อของครับ เต็มเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้างครับ เต็มเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> แม่บ้านให้ไปซื้อของ เต็มเลยครับอุปกรณ์ขายกาแฟ ดูครับ สุดยอด แม่บ้านใช้เราต้องรีบไปอย่าบ่น ห้ามบ่นนะครับเพื่อนๆแม่บ้านบอกให้รีบ ครับอย่างเดียว อย่าเยอะ <laughs> ซื้อของมาเตรียมเก็บก่อนครับ ผมจะเก็บตรงไหนดีเพื่อนๆเอ้ยของเยอะ หาที่เก็บก่อนครับ ของก็เยอะใช้เราอย่างเดียวเลย นมข้นครับ2 ลังเอ้ยลังหนึ่ง2 โล ชาแดงก็เป็นลังครับ แก้ว 22 ออนกับแก้วโอ่ง พร้อมฝา เยี่ยม วันหยุดครับวันอาทิตย์แม่บ้านหยุด พรุ่งนี้นะครับ ขายตี 5ถึงบ่าย 2ร้านกาแฟพี่วันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าอัมพรไปเยี่ยมช้าก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ไปทุกบ้านนะครับพยายาม จะไปครบทุกบ้าน นี่จะเป็นกาแฟ พวกครีม พวกหลอดนะครับเนี่ยอันนี้ ครีมหลอด ก็เยอะอยู่ครับ ประมาณ3เกือบ 4,000 3,000 กว่าเกือบ 4,000 ครับ แล้วก็เพื่อนๆผมถามนิดนึง ปรึกษาหน่อย subscribe ผม1,000 กว่าคน1,100 1,120แล้วนะครับ ผมจะทำยังไงผมถึงจะไปเยี่ยมให้ครบทุกบ้านครับ ช่วยแนะนำผมนิดนึงครับ 1,120 subscribe ครับ ทำยังไงผมถึงจะไปครบให้ทุกบ้าน ลองคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆว่ามีวิธีการยังไงแนะนำผมนิดนึงครับผมจะได้ไปเยี่ยมให้ครบทุกบ้าน นะครับ เดี๋ยวของเก็บไว้ไหมครับแป๊บนึง มีที่เก็บหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หรือจะได้ขนกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปดูที่เก็บก่อนว่ามีไหม ถ้าที่เก็บไม่มีสงสัยจะได้ขนกลับบ้าน โอ้ย อากาศร้อนครับเพื่อนๆ อากาศร้อน เดี๋ยวไปดูนะว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปชมครับ นี่ครับเพื่อนๆมีกาแฟ วัตถุดิบนะครับในการเปิดร้านกาแฟ กาแฟหลอด ถุงชงซื้อใหม่นะครับมันดำ ชาเขียวโบราณครีมโอวัลติน ถุง แก้วโอ่ง แก้วกระดาษ โอ่งขายเป็นชุดนะครับ แก้วกระดาษนี่22 ออนนะครับ22 ออน22แก้วโอ่งนี่32ฝาโดม90ฝาก็92นมครับ คาร์เนชั่น นี่นะครับ ก่อนขายกาแฟ อันนี้ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวจะโฆษณาเขา ชาตามือครับชาแดง นี่ยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งครับอีกเจ้าหนึ่งจะถูกกว่าร้านส่ง ใหญ่ๆนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับของเดี๋ยว ของเก็บให้แม่บ้านก่อนครับ ที่เก็บไม่มีครับ ขนกลับบ้าน โอ้ย ไม่มีที่เก็บครับ ขนกลับบ้านก่อน ซื้อมาแล้วไม่มีที่เก็บขนกลับ ตะพรเอ้ยตะพร มัดแล้วมัดอีก ขนแล้วขนอีก <coughs> จะขนกลับบ้านครับ อุปกรณ์วัตถุดิบขายกาแฟ นึกว่าจะมีที่เก็บไม่มีที่เก็บเอากลับบ้านครับ มันจะขนมาทำไมเนี่ย แทนที่มาซื้อเสร็จนะท่านผู้ชม แทนที่มาซื้อเสร็จจะเอากลับบ้านเลยก็ไม่ได้นะ มันไม่มีที่เก็บฮะ ร้านเล็กๆเองครับไม่มีที่เก็บก็เลยต้องเอาไปเก็บที่บ้าน เดี๋ยวดูก่อนมันนั่งพอดีไหม บ้านอยู่ไกลซะด้วยนะเนี่ย นี่นะครับ จ้าเอ๋พรุ่งนี้ค่อยกินน้ำนะลูก ร้านป้าหยุดวันนี้ปิดวันอาทิตย์จ้า ลูกค้าตัวน้อย ร้านป้าปิด เห็นไหมป้าปิดแล้ว พรุ่งนี้นะลูกพรุ่งนี้นะคะ นะ จ้า ค้าประจำ โอ้ย ได้ขนของกลับบ้านนะครับเพื่อนๆ เยอะ แยะไปหมดเลย ห้ามบ่นนะครับแม่บ้านใช้ อย่าบ่น เชื่อผม แม่บ้านใช้ก็คือครับอย่างเดียวเชื่อผมครับ แล้วจะก้าวหน้า เยี่ยมเยี่ยม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตาม ช่องอัมพรพินจิตด้วยนะครับ ร้านกาแฟพี่วันบายอัมพรพินจิต นะครับ ก่อนขายกาแฟ ได้ขนกลับบ้านนะครับผมเพื่อนๆ ขนกลับบ้าน ไม่มีที่เก็บครับ ร้านเล็กๆขนมาขนไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ที่ร้านกาแฟนะครับเพื่อนๆร้านกาแฟเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ ตี 5ถึงบ่าย โมงครึ่งนะครับปากซอยรามคำแหง112ครับใต้สะพานลอย ไม่ใช่ใต้นะข้างๆร้านอยู่ตรงนี้สะพานลอยตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมร้านกาแฟพี่วัน ไปครับเอาของมาเก็บที่บ้านก่อน สวัสดีครับ